ปิ้งปลาดุกหอมๆพี่น้องสวัสดีครับผม นี่แซ่บๆนำกัน ปลาดุกปลาดุกปลาดุก กินกับตำบักทั่วพี่น้อง หอมๆเลย
น้ำมันหลายคน
น้ำมันหลายครับปลาดุก ว้าว กิน กินกับตำบักทั่ว อ่ะ เดี๋ยวยังตำบักทั่วครับผม
เออ
ปิ้งผสมพี่น้อง
ไปยัง ไปกินเหล้าบ่
รับงาน
ตำบักทั่ว
หักม้วน
มาป้าไปเล่นน้ำไปไว้ป้าสิไปเล่นน้ำ
หักม้วนนั่นเร็ว นะ หักซุ่มปุ๋ยซุ่มหยังเบิดเดียว หมื่นหนึ่งเลย ยังอยู่ สี่หมื่นกว่า
โอ้ สบายเลย
ตำบักทั่วกินเที่ยง
ได้ หยังผู้เฒ่ายังได้ซื้อหยังมาไว้ซื้ออยู่
ตอนนี้ตำบักทั่วตำฮุงพี่น้องแซ่บ
ผู้เฒ่ายังซื้อหยังมาไว้ซื้ออยู่
นี่แหละครัว
มาพี่น้อง กินข้าว ตำบักทั่ว
จานเป็นไงเลย
ปิ้งปลา
จานละจักร้อยทำหนึ่ง
เอ้ยมากินข้าว นี่พาแม่มากินข้าว
มามาจะไปแต่ง
อืม
ปิ้งปลา
ป้าย่ากินกับหยังบุ
ดีป่ะ
อืม คือเขาคัดมาให้กล้อง
อืม อย่าหาว่าเขาลงมาใส่กับแมงวันจับมันกินไปซะหมดเหรอ
หลายครับ อืม
กับตัว
ป้าจะมาเอาคักแท้
อืมเอ้า
ตาย
เรื่องเขาจะกินลมบ่ เขียวคนใดครับเว้ย
ไม่สดเนี่ย
อืม
บ่ผ้าเศร้าหรือบ่เศร้าอย่างเงี้ย นอนแง้มเข่งทิมเราเมื่อยเว้ย
เขากับบ่เศร้าแล้วเนาะ เขาเห็นรับจ้าง เขาก็อยากเลี้ยวเนาะ
งานเหมาเนอะ
อืม
เห็นปะ
แต่เจ้าสิเศร้าบ่เศร้าได้เจ้า
ของไม่จะคนเลย เกินทั้งยางทั้งแบกเลยบ้าแตกเบ้อผม
อืม
อืมกินผสมมันดิ
มัน
อืม
ถ้าปิ้งใส่น้ำมัน
ถ้าแบกคุณก็บ่ได้เว้ย
เปรี้ยว ออกเบิด
อย่ายังไงเหนือแต่ของดีเจ้
หัวประทันเลย เริ่มคือพอ
อืมเขาหัวท่านเนี่ยเดียว
หนึ่งตา เหยียบบ่มัน
มันเลยมักไว้นะ
อืม
มันมาเอียบเลย น้ำเข้าหูนี่ล่ะดังอื้ออื้ออื้ออยู่ ในหูแหม
แดด ขึ้นไปมันต้องเสิร์ชเข้ามือ
หยัง
หากิน ขอบคุณว่านก็ว่าเข้ามือ
โอ้ย มันหยางลงมาทว่าโอ้ยจะหมองกินเนี่ย
ไปยังไงล่ะ
พี่น้องบ่ พี่น้องหลายมันบ่
เรียบร้อยเนาะ
อีบ่
อืม
ตื้มแล้วเหรอ
ว่าพันอยากเข้า
ถูกบังคับเนาะว่ากินกับว่าอะไร ไม่ชอบ
เอาเหนียว
เหนียวเอา
อืม
ถ้าอุ่นรอบนั้นเป็นรอบ
อืม
อ๋อ
อืม
กินอุ่นก็เสียดาย
อืม
กินน้ำ
เสียดายเขา เอาอุ่น
กินน้ำมัน
ติดน้ำทั้งเต็มหรือเปล่า
ฮะ
ติดอยู่เฮียนกับเต็ม ดินมาจกใจหนึ่งก็ข้าวสารนั่นนี่อันเนี้ย แต่มาจกข้าวเย็นใส่
มันเหนียวแล้ว
อืมบ่บ่เหนียวแน่หน่อยตัวนั้น
แจ็คน้ำแข็งแจ็คน้ำเป๊ปซี่
อัดมาก เกียร์มีซาเล้งแกน้ำออกมา
ก็เสียน้ำออกมา
สองถังเลย
มันมาเกิดบ่ไปเอากับบ้านมันหน่อยละเอามา
เรียกว่ามอเตอร์ไซค์ แกคือพอซาเล้งนี่น้ำน้ำโอ้
ไม่อยู่น้ำหรอก
พอเลยไม่รู้ละ
อ๋อถ้าเร่งจะเอาจังใดล่ะ
หยัง
ถ้าเร่งมาแรง
เอารถเอาน้ำเมียก่อน
เดี๋ยว
หยัง
จะยางมากบ่
เอารถจอดพี่
อืมจอดพี่เนี่ย เหนื่อยเมียเนี่ย
สงกรานต์มันยังจะเมียเที่ยวเดียว
เดี๋ยว
โอ้
ติดคิวเล่นนี่
เตี้ย
ไปเรื่อยเล่นน่ะ
บ้านนี้ก็สิไปบรรทัดบ่ค่ะป้าบัน
อืม
โอ้
จอดไว้นี่บ้านมื้ออื่นนี่มาเอาไปถิ่มเลี้ยวหน้านั่นก็จอดไว้
จอดไว้ผู้นี้ป่ะ
เรื่อยๆบ้าน
ว่า
สงกรานต์พุ่นแล้วยังสิไปเมียบ้าน
อืมตาเล่งน้ำ
ถ้าเร่งแล่น
แล่นน้ำบัน
แล่นซื้อน้ำมันเด้นี่
อืม
โอ้เอาซาเล้งแล่นซื้อน้ำมันโดยเฉพาะเลย
ติดแมคโครก็ยังเขายังเอาปิกอัพแล่นหาซื้อน้ำมันเนาะ
กลับบ้านกับเปลี่ยนน้ำมันอีกเด้อ
พ่อหยาน้ำหลุมผู้ใดตัดเอาเลย
พอดีล่ะ ได้ ได้เงินทั่วที่เรียนโง่เมียเป็นก้อน
หญ้าก็ได้เห็นบ่เกียงมาพร้อม
อืม
ระวังได้ดีๆ
อืมพุงมันแซ่บ
อยากพุ่งมัน
หญ้าผู้ใดมันงาม
บ่เอาบ่เอาผานมันมานำเว้ย คอยใส่ย่างหุดไว้ค่ะ
ใส่หมดเลยนี่เตี้ย
อืมคอยใส่หุดไว้ค่ะ
หญ้าแค่ซาเล้งแล่นแบบข้าวเดียวคนนี้หมอหมู
อืม
เอาวะ
ดีเบิ่นแล้ว
เอามาเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวคอยไถหุดไว้ค่ะ
อืม
ตัวเจ้าจริงโง่มาเอารถ
ฝนกบฝนตก ตกห้องเหรอ
ว่ามันใครอหย่าง
อบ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 
กระเทียม
พระเจ้ายัดนะ
อืมนั่นแซ่บ
ขึ้นห้องเต็มอยู่เด้มันขึ้น
กระกบเฮานั่นล่ะเฮ้ย
โง่ยังไง
เออนั่นล่ะจังว่ามันลึงคน
เธอดีรถไถก็ไปคือย่ามันกันได้บ่
เดี๋ยว
ตูมแพ้บ่ได้จักเม็ดอัน
มึงไปจอดเนี่ย
แล่นไปซื้อยาอยู่เด้เกิดมาแล้ว
จอดอยู่บ้านวอลเนี่ยยิ่งเลย
ซื้อยามาฉีด
ไปจอดหน้าไฟเหรอ
แดงอยู่ม่วง
เนี่ย รถจอดในบ้านทำวอลเนี่ย
เดี๋ยว
มือเนี่ย
เป็นเงินพันเดียวนึงเด้ พระเจ้าบังคับเอาไว้
หากินน้ำมันน้ำบอน้ำมันของคุณนี่เจ้
บ้านนี้
น้ำมันเท่านี่เจ้
อันนี้แล้วก็สิคือเก่าบ่อันนี้เลยบ้าน หาหม่องใหม่เอาแต่ว่าก็คือกันเบิดน่ะล่ะ
ติดงานหลายอยู่บ่
เพราะว่ามันเป็นอันนี้
ฮะ พี่เจ้าจองคิวหลายอยู่บ่
มันหยังหรอก วางเศร้าเนี่ย
เจ้าใส่ไล่ไล่ใส่บัตรละเลยนะ
เตี้ย ค่อยๆไปเตี้ย
ไม่แพ้น้ำสิเอาเทียเดียวมันบ่แม่นมันเอาบ่ได้ดอก มันไว
บ่รับลูกน้องอีกคนเว้ย
โอ้ยเศร้าเศร้าเจ้าของมีแต่คน อะไรเฮาแบกคนนี้แม่บางเงินก็บ่ได้
ไม่ได้แล้วหัวมีหัวมัน
บ่รับลูกน้องอีกคนเลย
บ้าจนไข่
บ่มีหัวจังได แล้วจะสิปันกันแล้วให้ล่ะจ่ายล่ะแม่ แต่ก็เต็มอยู่ได้ล่ะนี่ซื้อมาให้กินมาแม่นบ่
ยามมื้อแลงก็ มีค่าน้ำมูกน้ำมันเล็กน้องลูกน้องกันตัว เลี้ยง
นี่แล้วซื้อมาได้นี่
เตี้ย
ผู้แก่ได้ล่ะซื้อมาให้
อืม
เจ้าอันงานกิน
พอแก้วเหรอ
คาเมียอยู่ได้ล่ะ
อืม
โอ้
โอ้ยสั่นเสิร์
แกงใสถ้วยนึงกับอันน้ำโคกขวดนึงแดกอยู่สองมื้อ
ฮ้อนเฮิรนกัน เนาะ
ของมีแต่คนเว้ย
<laughs>
เขายางอะลบไปลบมาอยู่ ลงให้หน้าเอาหันเจ้าของอะมีแต่ขับรถเลยผู้คนกัน บ่มบ่มอยู่
หรือบ่ซื้อแบบดำได้รถที ฮะ
นี่อยู่ป่ะ
มี
นี่
ป่ะ
ดำได้เลย
มีการสร้างแล้วเล่าแล้วเอามันดำเห็นอยู่นี่
อืมบักบานนี่
อืม
แยกนี้แกได้มาดำหมดแล้ว
มีอยู่ติบ้านบ่มี
นี่
ซื้อรถอีแตนหน่อย
มาแก่จ้ะ
ใส่เครื่องเนี่ย แกปุ่นแกหยังแกปุ่นแกเข่าเนี่ยแถวกาฬสินธุ์เนื้อหลาย อีแตนไหม
เขาเจ้าแก่
แกอ้อยอืม
มันแก่อ้อยเนาะ สำหรับ
มีมีแต่รถอีแตนเลยแถวกาฬสินธุ์
นี่
ก็แต่งงามมันอย่างตัว
แถวผู้อืมแมน
เขาเจ้าสำหรับของเขาเจ้าเขาเจ้ามันไฮหลาย
อ้อย
อ้อย
กับมันนี่แหละให้เอาไว้
เขาเจ้าผู้เขาเจ้าขึ้นให้ขึ้นผู้เนาะ
ส่วนตัวเจ้าของ
จวนตู
ใส่เครื่องใส่เครื่องรถ
เฮ้ย
นี่แหละเฮา
มาเด้อมาเด้อกินไข่กวน
เอาคือบ่เมาวะ
เออ
อืม คือมันบ่แม่นเด้มี
คือบ่เมาวะ
มีแต่สิบเอ็ดเต้น
ที่เป็นแรง
อืม
เนี่ย
เด้
มีเก่าเด้มีแต่สิบเอ็ดเต้น
มือไหนล่ะ มือเอื้อนบ่
มื้ออื่นนี่มาได้บ่ล่ะมื้ออื่นน่ะ
มาบ่ได้
กูย่านมันไปรอตั้งแต่ตีสี่พี่ที่เย็นนี่
<laughs> ตีสี่ใครได้หกทุ่ม
หกทุ่มแห่ก็หลอนเนินก็แห่เขาพันก้อนอยู่ที่
อืม
จะสามทุ่มไปใช่ไหม
บ่อยู่บ้านท่าเฮ็ดแต่สามทุ่มไม่ได้กวนกันน่ะ
อืม แล้วสี่โมงสามโมงเนาะ
เออ
แล้วสามโมงแรงเนาะ เออตะเกาแล้ว
อืมปลาสมแซ่บ
สองสามทุ่ม
ปิ้งสีหอม
ปีนี้แล้วสามโมงแรง
ลัดเอาก็เลยว่าพระเทศก็ได้
ยวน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 เขา
เทีย เทียมันต้องมืด
ที่จริงสองทุ่มก็บ่แล้วเนาะ ปีนี้สามโมงแรงแล้ว
สี่โมงกว่าๆแล้ว
แซ่บมากพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
ไปขอเขามาเหรอ